เขาเห็นธรรมที่มีคุณค่าเห็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นศาสนานี่คุณคนที่เห็นคุณค่าของศาสนามากกว่าทรัพย์สินเงินทองสมบัติของโลกอย่างน้อยก็ทิ้งไว้ในโลกนี้แหละ เดี๋ยวก็คืนให้โลกหมด แม้แต่ร่างกายเราก็กลับเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม ฮะ ฮะ ใช่ เราก็ไม่เถียงหรอกพระชั่วๆก็เยอะ แต่ไม่เรียกว่าพระหรอกว่าคนปลอมเป็นพระ ไม่มีหรอกพระปลอมมันน่ะ โอ้ยพูดแบบนี้ก็ขึ้นเลยนั่น <laughs> มีคนดูกูไหมเนี่ย ถ้าไม่มีกูจะเลิกพูดซะนี่มัน มีไหม
ห้าร้อยเก้าสิบหก
อ๋อยังเรตติ้ง เรตติ้ง เรตติ้งกูไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> ฮะเห็นไหมนี่พูดให้ฟังนะ อันนี้คือใจใฝ่ธรรมจริงๆไม่ได้ใฝ่ด้วยทรัพย์พวกนี้ ไม่ได้ปรารถนาพวกนั้นเลย เห็นไหม จริงไหม ถ้าคนระดับ เงินเดือนสองล้านเนี่ย มึงอยากมีเมียสักสิบคนนะ ให้คนละแสนละแสนยังเหลืออยู่ล้านหนึ่งต่อเดือนเอาสิ ฮะ เขาไม่ได้สนทั้งสองอย่างแล้วเขาสนใจธรรมะ ฮะ เห็นไหม เขาจะเข้าไปถึงธรรมะได้ยังไงใช่ไหมที่เขาจะมุ่งมั่นเข้าไปสู่ตรงนี้ในภาคปฏิบัติ เห็นไหม แต่พวกเราก็แสวงหาอะไรก็ไม่รู้ มันก็ตามสบาย จริงไหม อยากได้ก็อะไรก็หาเอาเองจริงไหมเขาอยากได้ธรรมะ ส่วนทรัพย์สินเงินตราเนี่ยของสมบัติของโลกเนี่ยเขาเขาหยุดแล้ว นะจะรวยขนาดไหนก็ทุกข์ จะมีเมียสวยขนาดไหนมันก็ทุกข์ จะมีผัวหล่อขนาดไหนมันก็ทุกข์มึงทุกข์เพราะความมีนี่แหละ เพราะความหวงความยึดนี่แหละไม่ใช่เหรอ ฮะ คนที่ทำให้มึงทุกข์มากที่สุดก็คือคนที่มึงรักมากที่สุดนั่นแหละ ฮะ ฮะ พูดยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่นั่นหรอก ก็แต่ว่าก็พูดไปอย่างนั้นแหละตามหน้าที่ ฮะ จริงไหม ฮะมันก็กอดกันกลมอยู่งั้นแหละ เพราะว่ามันกอดทุกข์มันไม่รู้จักทุกข์ไง พูดถึงเรื่องธรรมะมันพูดถึงเรื่องทุกข์ ตอนนี้มึงกอดกองทุกข์ไว้อยู่นะ ร่างกายมึงเนี่ยกองทุกข์แบกหนักมาก มันเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เหรอ ฮะ ที่มันหอมมันดูได้ก็เพราะน้ำอาบถูสบู่ไม่ใช่ไหม มึงลองไม่อาบน้ำสักสามสี่วันลองดูสิไม่แปรงฟันด้วย เวลาพูดเนี่ยโอ้โหกูยังอมขี้มาพูด <laughs> จริงไหมเพราะขี้ฟันไง ฮะ สวยใจฮาละรอใจฮาละกูว่า ฮะ จริงไหม อายังโคเมกาโยนี่เห็นไหมพระพุทธเจ้าพูดเต็มไปด้วยของสกปรก นี่ ฮะ แล้วมันก็เสื่อมลงทุกวัน มันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจัง เห็นไหม นั่นแหละก้อนทุกข์กอดไว้ ฮะกอดก้อนทุกข์ก้อนนี้ยังไม่พอนะยังไปกอดเอารถเอาบ้านเอา ฮะ ฮะ หอบอยู่นั้นมันจะหนักไหมล่ะมึงวะ ฮะ ฮะ ทั้งที่ดินด้วยบ้านด้วยเอาแล้ว หนีไม่เป็นแหละเห็นไหม แล้วก็มาโอดโอย บางคนก่อนจะบวชได้เจ็ดสิบแล้วว่างั้น ตอนหนุ่มๆไม่มาบวชตอนนี้ไปไหนไม่รอด <laughs> ก็มีนะ ฮะ
แล้วเขาก็ปรึกษามาว่าเขาติดหนี้หกแสนเขาอยากจะบวชไม่รู้จะทำไงครับ
มันก็ใช้หนี้มันหมดแล้วค่อยมาบวช ฮะ จริงไหมล่ะ จะยากอะไร ติดหนี้ก็ขายบ้านขายรถขายอะไรก็ใช้เข้าไปหกแสนมันก็ไม่มากหรอกจริงไหม ฮะ